สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง App of the Day iPhone นะคะ พบกับ TJ ฝนกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะฝนก็มี application ดีๆเนี่ยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน ใครที่ชอบดูทีวีนะคะ อยู่ที่ไหนก็อยากจะดูทีวีตลอดเวลาไปต่างจังหวัด และอยากจะดูทีวีนะคะ หลายคนก็เคยลองโหลด application ที่สามารถดูทีวีผ่านโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ บางคนดูไปก็กระตุกค่ะ เพราะว่า สามจี เนี่ยแรงไม่พอนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าทาง TrueMove H เนี่ยนะคะที่ให้บริการอินเทอร์เน็ต ผ่านระบบ สามจี Plus เนี่ยนะคะมี application ออกมาให้ได้ลองใช้กันค่ะ นั่นก็คือ application HTV นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าดูได้อย่างลื่นไหลนะคะ ไม่มีสะดุดเลยค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยนะคะ เจ้า application ตัวนี้เนี่ยสามารถดูได้ทั้งใน iOS Android นะคะ แล้วก็สามารถเล่นผ่านเว็บได้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นลูกค้า TrueMove H เนี่ยเขาบอกเลยว่าดูกันไปเลยฟรีๆ หนึ่ง ปีเต็ม ๆ ค่ะ น่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ HTV บริการที่ทำให้คุณดูรายการทีวีที่คุณชื่นชอบได้หลากหลายบนโทรศัพท์มือถือ ให้คุณสัมผัสประสบการณ์ดูทีวีระดับโลก แบบ เอช ดี ไอ บนมือถือกับ True Vision และช่องต่างๆจาก True Life กว่า เก้าสิบ ช่องค่ะ โดยแอปนี้เนี่ยนะคะให้บริการบน iPhone ส่วน iPad นะคะก็จะเปิดในโหมด สองเอ็กซ์ ค่ะ และจะเชื่อมโยงกับโซเชียลเน็ตเวิร์กของ My Life เพื่อการแบ่งปันเรื่องราวที่เราสนใจให้เพื่อนๆได้ทราบกันด้วย การใช้งานนั้นเพียงเพื่อนๆมีเพียงแค่ True ไอ ดี เพียงเท่านั้นนะคะก็สามารถเข้าไปใช้งานแอปนี้ได้แล้ว หรือถ้าหากยังไม่มีก็สามารถสมัครผ่านเบอร์โทรศัพท์ของ TrueMove หรือว่า TrueMove H ได้เลยค่ะ เปิดเข้าตัวแอปก็จะเจอหน้าไอคอนต่างๆนะคะ เมื่อเข้าหน้า Home ก็จะมีในส่วนของ True Visions หรือ Free to Air ค่ะ ให้เราได้เลือกดูกันอย่างมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Truelife ที วี สาม ห้า เจ็ด เก้า และเมื่อเข้าทีวีอัปเดตนะคะ ก็จะได้อัปเดตข่าวสารต่างๆ ในวงการทีวีทั้งไทยและเทศนั่นเองค่ะ และเพื่อนๆนะคะก็ยังสามารถแชร์คอมเมนต์หรือว่าจะกดไลค์ลิงก์ที่เราชอบได้อย่างง่ายดายนะคะ โดยแอปเนี่ยก็จะเชื่อมกับ My Life ของเพื่อนๆ แล้วก็ถือว่า HTV เนี่ยนะคะเป็นแอปดูทีวีที่ครอบคลุมการรับชมต่างๆ ไว้บนมือถือได้อย่างครบครันกันเลยทีเดียว ยังไงนะคะเพื่อนๆก็รีบไปโหลดติดเครื่องสมาร์ทโฟนกันไว้เลยค่ะ รับรองว่าสนุกกันแน่ๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ แค่นี้เนี่ยนะคะก็สามารถรับชมทีวีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ก็สามารถดูได้เลยค่ะ ผ่าน application HTV นั่นเองค่ะ TrueMove H เนี่ยนะคะก็พร้อมที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะรีบไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะที่ App Store นั่นเอง ส่วนใครมี application ดีๆนะคะ ก็อย่าลืมเอามาแชร์กันได้ค่ะ ทาง techtalk dot truelife dot com slash techtalkgang ค่ะ และก็ติดตามฝนได้นะคะ ผ่าน techtalk dot truelife dot com ส่วนวันนี้นะคะ เวลาของฝนหมดลงแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ